สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันพามารีวิวโรงแรมที่พักในเมืองกาญจนบุรี ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรี ที่โรงแรม The 28th Hotel ตั้งอยู่ที่ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โรงแรม The 28th Hotel นั้นตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรบินสันเลยนะครับ เรียกได้ว่าแค่ขับรถข้ามไปก็สามารถเดินช้อปปิ้งหาของกินได้สบายๆ โดยตัวโรงแรมนั้นอยู่ห่างจากสกายวอล์กเมืองกาญศาลหลักเมืองกาญจนบุรีเพียงไม่ถึง 5 กิโลเมตร
เรามาถึงแล้วครับโรงแรม The 28th Hotel ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถเราเข้าไปเช็คอินกันครับ โรงแรมอยู่ตรงข้ามกับโรบินสันเลยครับ ที่จอดรถก็มีอยู่ด้านหน้านะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เรามาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันครับ เช็คอินครับ ใช่ครับ
ซึ่งทริปนี้แอดมินได้จองห้องพักเป็น Prime Deluxe นะครับ จองเอาไว้ 2 ห้องทั้งหมด 3 คืน เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จแล้วเราขึ้นไปชมห้องกันครับ
เดี๋ยวเรามาชมห้องพักกันครับ ห้องเป็นห้อง 414 นะครับ จองมา 2 ห้องครับ ห้อง 412 414 ติดกันเลยครับ 414 นั้นเป็นห้องมุมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันครับ อันนี้ใช้เป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เข้ามาทางฝั่งซ้ายมือครับ ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ มีไม้แขวนเสื้อให้ แล้วก็มีนี่ครับ มีผ้าผืนเล็กผืนใหญ่ให้ครับ อย่างละ2ผืน แล้วก็มีตู้เซฟให้นะครับ รวมไปถึงมีไดร์เป่าผมให้ครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของโซนวางตู้เสื้อผ้าครับ ถัดมาตรงนี้ครับ เป็นในส่วนของ ที่ทำงานได้ครับ บริเวณนี้มีทีวีครับ ก็ตรงนี้ครับ มีเป็นแก้วน้ำ มีกาน้ำร้อนให้ แล้วก็มีมินิบาร์นะครับ ข้างล่างก็จะมี 28 ml นะครับ เป็นคาเฟ่ครับ ก็สามารถส่งถึงห้องได้ด้วยครับ ในตู้เย็นก็จะมีเป็นน้ำดื่มให้2ขวดนะครับ นี่ครับน้ำดื่ม แล้วก็จะมีน้ำอัดลมมีเบียร์ครับ แต่ตรงนี้ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ในส่วนนั้น มีทีวีฝั่งนี้เป็นแอร์ครับ มาดูฝั่งขวาต่อครับ ฝั่งขวาจะเป็นในส่วนของเตียงนะครับ จะมีโคมไฟหัวเตียงทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็สองฝั่งก็จะมีปลั๊กให้นะครับ มีปลั๊กให้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็บริเวณหัวเตียงจะมีไฟซ่อนให้ครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของระเบียง เดี๋ยวเปิดม่านดูกันครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นระเบียงเล็กๆให้นะครับ สามารถออกไป ชมวิวได้ นี่ครับ เปิดออกไปได้ ฝั่งขวามือก็จะเป็นภูเขานะครับ นี่ครับวิวภูเขา เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของห้องน้ำเข้ามาก็จะมีเป็นอ่างล้างมือนะครับแล้วก็มีเป็นกระจกเงาครับบานใหญ่เลยครับนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น toilet นะครับ มีทิชชู่ให้แล้วก็มีอันนี้ครับเป็น shower cap ห้องน้ำนั้นก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งนะครับแล้วก็มีโซนเปียกครับอยู่ด้านในมีประตูกระจกกั้นโซนเปียกให้ ห้องน้ำนั้นก็ใหญ่เลยนะครับบริเวณ shower ครับพื้นที่เยอะเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นแชมพูกับสบู่ให้ครับแชมพูและ shower gel แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นแบบฝักบัวครับ shower นี่ครับมีประตูกั้นโซนแห้งโซนเปียกครับ ห้องน้ำนั้นก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับโซน shower แล้วก็มีตรงนี้ครับเป็น toilet ห้องนี้นะครับที่ The 28 Hotel ครับ อำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
โดยโรงแรมนั้นจะมีห้องพักทั้งหมด2 type นะครับ type แรกที่แอดมินพักครับจะเป็นห้องประเภท deluxe มีเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่ ราคาวันอาทิตย์ถึงพฤหัสราคา 1,140 บาท วันศุกร์ราคา 1,440 บาท วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคา 1,540 บาท type ที่ 2 นั้นจะเป็น type suite นะครับเตียงเดี่ยว วันอาทิตย์ถึงพฤหัสราคา 1,890 บาท วันศุกร์เสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคา 2,390 บาท ซึ่งราคาที่แจ้งทั้งหมดนั้นรวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านแล้วนะครับ
แถมครับมารีวิวในส่วนของปลั๊กครับบริเวณนี้ก็จะมีปลั๊กให้1จุดนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณหัวเตียงครับ ฝั่งซ้าย1จุดแล้วก็ฝั่งขวา1จุดครับ เดี๋ยวมาดูครับบริเวณนี้ ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ เนี่ยมีตรงนี้1จุดครับหลังทีวี แล้วก็จะมีในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำตรงอ่างล้างหน้าจะมีให้อีก1จุดครับ นี่ครับวิวมีฝูงวัวด้วยนะครับ นี่ครับมองจากห้องเห็นพอดีเลยครับ ฝูงน้องวัวครับ ฝั่งขวาก็เป็นวิวภูเขานะครับ น้องวัวน่าจะเป็น100ตัวเลยครับนี่ครับ มองจากระเบียงห้องมาเห็นพอดีเลยครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรมนั้นจะมีสระว่ายน้ำที่มีโซน water park ครับเรียกได้ว่าน้องๆหนูๆมานี่ติดใจแน่นอนครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟอย่างคาเฟ่ 28 ml ครับอยู่บริเวณหน้าล็อบบี้โรงแรมเลยครับ
สระว่ายน้ำนั้นก็อยู่บริเวณด้านหลังโรงแรมนะครับ นี่ครับมีพวกสไลเดอร์อะไรด้วยครับ
ตัวโรงแรม The 28th Hotel นั้นอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองกาญจนบุรี อย่างสกายวอล์กเมืองกาญจนบุรี ถนนคนเดินปากแพรก วัดถาวรวราราม หรือจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยครับหากมาจังหวัดกาญจนบุรี อย่างสะพานข้ามแม่น้ำแควและวัดถ้ำเสือ อาหารเช้าของทางโรงแรมนั้นรับประทานกันที่ชั้น 8 นะครับ ชั้นบนสุดของโรงแรม ทานไปก็สามารถชมวิวสวยๆทางด้านหน้าโรงแรม วิวโรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรีครับ แล้วก็จะเห็นวิวเมืองกาญจนบุรีครับยาวไปเรื่อยๆถึงเทือกเขาครับริมแม่น้ำของจังหวัดกาญจนบุรี อาหารเช้าของโรงแรมนั้นแอดมินบอกเลยครับ อร่อยครับ รสชาติดี แล้วก็มีหลากหลายด้วยครับ มีทั้งอาหารกับข้าวต่างๆ สลัดผักผลไม้เบเกอรี่ เครื่องดื่ม แล้วก็ของหวาน แอดมินพักทั้งหมด 3 คืนนะครับ อาหารเช้าแต่ละวันนี่แทบไม่ซ้ำกันเลยครับ แล้วก็มีวันหนึ่งครับที่แอดมินพักมีบิงซูด้วยครับ บิงซูชาไทยของโปรดแอดมินเลยครับ จัดไปหลายถ้วยเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามารีวิวโรงแรมที่พักในตัวเมืองกาญจนบุรี ที่โรงแรม The 28th Hotel สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามมานะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจแอดมินด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ